นี่ครับหลวงพ่อกวย1ชุดครับมียุคต้นและมีของหาโคตรยากอยู่ด้วยนะครับนี่ชี้ให้ดูเลยกัน เป็นโคนสมอนะครับและเป็นเนื้อแกสาเสกเนื้อนิยมครับซึ่งเจอน้อยมากๆหายากสุดๆเลยแล้วก็มีนี่เนื้อเดียวกันนะครับแต่อันนี้เป็นพายเดียวพายเดียวจะเจอบ่อยกว่านะครับโคนสมอนี่เจอยากเลยอันนี้ก็ของหายากแล้วก็มีพระครูสุพจน์ด้วย1องค์นะครับวัดสุทัศน์นี่อ่ะโอเคไปเลยนะครับองค์แรก ขอเอาสมเด็จก่อนแล้วกันนี่ องค์แรกนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จแตกลายงอครับปี21อันนี้แตกสีเหลืองนิยมนะครับ แตกสีเหลืองนิยมนะครับ นี่เห็นไหมจะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ เป็นแตกลายธรรมชาติเลย นะมีตรงนี้นิดนึงนะครับมุมไม่มีปัญหาครับเลี่ยมก็อันนี้แล้ว แต่เราแจ้งให้เห็นชัดเจนนะครับว่ามีนิดนึงนะครับแต่พระโดยรวมแล้วสวยเลยครับพุทธคุณแน่นๆแน่นอนอันนี้นะครับเป็นปี21นะสมเด็จแตกลายงอปี21นะครับออกวัดโคสีตารามพ่อกวยเสก นะปี21ปกติผมแบ่งบูชาครับประมาณ 1,900 ถึง 2,500 องค์นี้เอาไว้เอา 1,700 พอ รายการแรกเอา 1,700 พอนี่อ่ะองค์ต่อไปนะครับนี่ นี่ครับศิวลีองค์เนี้ยนี่ผมจัดมาให้ดูนะ นี่ บอกแล้วครับไม่สวยต้องหายากดู ครับ เป็นศิวลีมีย่ามหน้าฝรั่งครับมีลงเสื้ออันนี้เป็นสีโค้กครับ นี่คือของหายากเป็นสีโค้กดูดีๆครับเห็นไหม มันจะอมแดงๆสีเหมือนน้ำโค้กเลยครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วเนื้อนี่คือโคตรจัดเลยนะ เห็นไหม อันนี้คือ ดูง่ายถึงยุคดูง่ายครับ อันนี้ครับสวยด้วยแล้วสีโค้กสีนิยมสุดนะสีที่หายากที่สุดนะครับอ่ะอันนี้ครับมีย่ามเอา 1,500 เอางี้ว่าเอา 1,200 พอ 1,500 ก็ไม่แพงพี่โอ้โหซิวลีไม่ต้องมีแค่สีปกติไม่ต้องสีโค้กแล้วครับก็พันกว่าบาทแล้วอันนี้ผมเอาแค่ 1,200 อ่ะไปต่อครับ นี่ นี่ครับพระขุนแผนพายเดียว เป็นพระขุนแผนที่พ่อกวยทอดพิมพ์มานะครับพายเดียววัดบ้านกลางนะเป็นทอดพิมพ์มาอันนี้ออกวัดโคสิตารามหลวงพ่อกวยนะครับมวลสารท่านเสกนะปี 2500ดูซะก่อน โหเห็นอะไรไหมเนี่ย นี่สายเสกกับแร่นะครับคือแล้วแต่องค์นี้โคตรเยอะเลย โคตรเยอะเลยคือเยอะไหมล่ะพี่ดู คือมันแล้วแต่องค์นะบางองค์ถ้าคราบเยอะๆมันก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่จริงๆมันเยอะทุกองค์แหละแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันเห็นเยอะมันก็แลแบบว่ามีเยอะกว่าประมาณนี้นะครับเนี่ยดูดิ ทั้งองค์ครับองค์นี้สุดจริง แน่นทั้งองค์เลยเนี่ยพวกแร่ และสายเสกส่วนใหญ่จะเป็นสายเสกนะครับแต่มีแร่อยู่ด้วยดูดีๆนะจะมีพวกแร่อยู่ดำๆนะครับแล้วก็ สีพวกแดงๆนี่ อันนี้ครับเป็นเนื้อนิยมครับบางคนก็เรียกเนื้อแก่สายเสกนะครับองค์นี้แบ่งบูชาครับปกติผมแบ่ง 3,500 องค์นี้เอาไว้เอา 2,700 พอนี่ เอา 2,700 พอใครชอบรีบทักเลยโอ้โหเนื้อสุดขนาดนี้นะไปต่อ จัดมาแล้วก็ไปต่อเลยนี่ ของหายากครับผมบอกเลยว่านี่โคนสมอนะครับเป็นขนาดองค์ใหญ่ขนาดบูชาแต่ใครห้อยคอได้ไหมก็ได้แต่ว่า มันจะใหญ่ไป <laughs> มันจะใหญ่ไป แต่ มันได้ตรงความสุดที่ว่าหายากครับแล้วเนื้อนี้มันเป็นเนื้อเดียวกับพวกคุณแผนขี่ไก่ชนนะครับ ขี่ไก่เดียวขี่ไก่คู่เป็นเนื้อนิยมเหมือนกันเลย นี่ของหายากเลยครับพี่ๆไม่เจอในกลุ่มในเกิมยังเจอยากเลยครับ เหมือนจะมีแบบองค์สององค์อะไรแบบเนี้ย ไป search Google ดูผมไปหาไลน์ดูนะครับมีอยู่องค์หนึ่ง ไม่เปิดพลาด้วยต้องโทรไปถามเขาคือเป็นเว็บเป็นเว็บเลย นี่หายากจริงพี่ๆเราเนื้อดูสุดปึ๊กปักทั้งองค์อ่ะดูนะ นี่ดูงี้ดีกว่า เห็นไหมจะเห็นพวกแร่ทรายเสกเต็มทั้งองค์เลยนะครับนี่คือเนื้อนิยมครับ นี่แล้วมันเก่าดูง่ายเห็นไหมดูดิ แบบนี้ไม่ถึงยุคได้ไงครับเป็นยุคปี 2500 นะครับจริงๆก่อนด้วยแต่ว่าเขาตีเป็นปี 2500 นะครับเป็นยุคแรกอ่ะ นี่ อ่ะเอาเป็นว่าสุดจริงองค์นี้ครับแบ่งบูชาครับพี่ผมเอา 3,700 พอ แบบนี้พี่เอ้ย 4-5 พันยังไม่แพงเลยครับของหายากแบบนี้เอา 3,700 พอใครชอบรีบทัก อ่ะไปต่อครับนี่ องค์นี้ อันนี้ครับเป็นศิวลีพิมพ์หมวกกันน็อกอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณครับ มีลงรักลงชาติ นะเก่ายุคต้นปี 2500 ครับเนื้อนี้ก็หายากครับเนื้อนี้หายากออกวัดโฆสิตาราม นี่ออกวัดโฆสิตารามปี 2500 เลย อันนี้แบ่งไวๆครับเอา 1,700 แล้วกัน นะหมวกกันน็อกนะครับอันนี้เนื้อนี้หายากครับไม่ค่อยเจอเหมือนกันบอกแล้วชุดนี้ของหายากนะครับแล้วก็สวย อันนี้หายากครับเอา 1,700 อ่ะนี่ครับ นี่มาองค์สุดท้ายอันนี้ครับเป็นสมเด็จพระครูสุพจน์ครับปี24กว่านะปี24ปลายๆ นี่พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ นี่ สวยแท้ดูง่ายตัวจริง พิมพ์นี้มีลงหนังสืออยู่ในตำรานะครับมีในตำราไปพิมพ์หายากนะปี24ปลายๆนะครับ ปี24กว่านะก่อนปี 2500 นะครับเนื้อแบบนี้ครับแท้ดูง่ายเลยแล้วก็ สภาพคือสวยเลยนะครับนะสวยเลยนะครับถึงยุคแน่นอน อันนี้ครับพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ เป็นอีกหนึ่งท่านที่เก่ง พระท่านนี้มีประสบการณ์มากมายนะคุณลองมาศึกษาดูได้ หรือเดี๋ยวไว้ผมโพสต์ให้ละกันโพสต์ให้ดู พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับแรกๆเลยรุ่นเนี้ยผมก็แรกๆเลยตอนผมสะสมใหม่ๆนะผมก็เล่นรุ่นเนี้ยแต่มันไม่ค่อยมี เช่านะตอนนั้นนะแล้วทีนี้มาเรามาชอบพ่อกวยแล้วก็เล่นพ่อกวยมากกว่า อันเนี้ย พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์ครับเอาเป็นว่าสุดแน่นอนแล้วก็มวลสารดีพิธีดีนะครับ นี่ อันนี้ครับเป็นพิมพ์ที่มีลงหนังสือ พิมพ์อยู่ในตำรานะครับ บูชาได้เลยครับแล้วก็เป็นพระที่ น่าใช้ครับ โอเคแบ่งบูชาครับ เอา 1,200 พอ เอา 1,200 ครับใครชอบ รีบทักเลยมีแบ่งองค์เดียวนะก็จะพยายามจะหามานะครับถ้าใครอยากได้ก็ถ้าไม่ทันองค์นี้ก็เดี๋ยวผมจะพยายามหามาแต่ว่ามันจะเจอไหมมันก็ต้องรอจังหวะนะครับพระบางทีต้องรอจังหวะนะ โอเค หากใครชอบองค์ไหนนะครับทักใต้คอมเมนต์เลย ชุดนี้บอกเลยว่าแจ่มจริงนะแจ่มจริงทักใต้คอมเมนต์เลยครับผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้วแล้วใครเพิ่งมาดูคลิปแรกนะครับฝากกดติดตามไปด้วยใครอยากได้พระเครื่องหลวงพ่อกวยทันยุคนะครับรุ่นไหน ผมรับจัดหาด้วยนะครับอยากได้ รุ่นไหนก็ตามนะครับผมรับจัดหาให้หมดรับจัดหาให้หมดนะครับก็สนใจใต้คอมเมนต์เลยครับโอเควันนี้สวัสดีครับ